และวันนี้นะครับไปให้สุดพามาอยู่กันที่ central world ชั้น เจ็ด food zone นะฮะกับร้านนี้เลยคุโมคุโมชีสนี่ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างมากมาถึงก็เห็นเขาทำเค้กกันสดๆ แบบนี้แหละ แล้วก็มาแพ็คกันแบบนี้เลยลูกค้าสั่งไว้เยอะมากครับสามารถสั่งแล้วก็ทานข้าวแถวนั้นได้เลยร้านอยู่ตรงข้ามกับยากินิกุไลนะครับนี่เขาก็ปั๊มตายี่ห้อ อันนี้เป็นเมนูของเขานะ สิ่งที่ต้องการวันนี้ไม่ได้เป็นเค้กครับ แต่เป็น soft serve บวกกับชีสเค้กนะซึ่งเป็นเหมือนเมนู signature ติดตามของเขาเลย สั่งปุ๊บเขาก็ไปกด soft serve ใส่ถ้วยแบบนี้ก่อนเลย step แรกครับ พอได้ soft serve มาแล้วนะฮะเขาก็ตามมาด้วยนี่โคลนนะฮะเป็นเหมือนแบบโคลน charcoal ครับ แล้วก็ปักมาด้วยท็อปปิ้งเนี่ยชีสเค้กก้อนเล็กแบบนี้นะครับ รับจากมือมาร้อนๆออกไม่ใช่ครับเย็นๆแบบนี้เลยนี่ได้มาแล้วนะครับ ดูน่ากินมากเป็นไงดูแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า สงวนราคาถ้วยนี้อยู่ที่ ร้อยสามสิบเก้า บาทได้ที่นั่งไม่รอช้าครับ นี่ชิมเข้าไปคำแรกกับตัว soft serve นะ soft serve ก็จะเป็นความแบบนมนมหอมๆนะ ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความหอมเหมือนแบบกิน soft serve ที่ญี่ปุ่นเลยอะเป็นแบบความนมนมอะส่วนชีสเค้กนะครับก็เป็นก้อนเล็กๆ แน่น ๆ เลย เนื้อละเอียดฮะแล้วก็กลิ่นหอมชัดเจนมาก โดยรวมของเมนูนี้นะจะไม่ได้หวานมากนะครับผมว่าหวานกำลังดีปุ๊บนี่เราก็จับตัวไอติมนะฮะใส่โคลนชิมกันอีกต่อหนึ่งโคลนก็ยังกรอบๆกรอบๆแบบนี้เลย ยังไงสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ไปให้สุดด้วยครับ ขอบคุณมากครับ